อาการยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนนี้มีอาการมันปวดมากครับปวดเจ็บแล้วก็เดินไม่สะดวก จะก้าวเท้าไกลก็ยาก มันติดขัดหมดเลยหัวเข่าตอนนี้ก็สะดวกสบายแล้ว
แล้วทานตั้งแต่ตอนทานไปสัมผัสได้ว่าอาการที่ดีขึ้นประมาณกี่วัน ที่พ่อทานไปแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเดินเหินสะดวกอะค่ะ
ก็ประมาณ1 อาทิตย์
1 อาทิตย์นะคะ
1 อาทิตย์
เห็นไหมคะเห็นผลชัดเจนนะคะจากที่เคยคุณพ่อนะคะ
เห็น เห็นผล
ปวดขามาประมาณ 10 ปีนะคะ 10 ปีได้เนาะที่พ่อปวดเนาะใช่ค่ะ
10 ปี
ตอนนี้ก็คือเดินคล่องเลยยกของยกขา
เลยก็ยกของอะไรได้หิ้วข้าวหมูข้าวเป็ดได้
ตอนนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
73 ปี
คุณพ่อ 73 ปีนะคะ แต่ว่าแกแข็งแรงมากนะคะ ก็แกก็ทานคือตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่ช่วยเกี่ยวกับไขข้อเสื่อม แกก็ทานแล้วดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับไขข้อเสื่อมหมอนรองกระดูกเสื่อม หรือว่าปวดแข้งปวดขานะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเราได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยในเรื่องไขข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนะคะ ป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะ
อ๋อ
เวลาเดินแล้วมันแบบว่า จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้แค่สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันตึงไง
ค่ะ
แล้วก็พอตอนนี้หลานสาวก็มาก็บอกว่าป้าลองกินตัวนี้ที่ป้าเขาว่าป้าอีกคนก็กินดี
ค่ะ
แล้วก็มาให้กินอ่ะทีแรกก็มาให้กินก่อนอ่ะให้ลองของก่อนแล้วก็กินกินก็ก็ดี
ค่ะ แล้วเป็นอาการมีอาการปวดเอวมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
โอ้โหปวดมานาน
ปวดมานานมากแล้วเนาะ
แต่ที่มันเริ่มปวดมันก็ตั้งแต่65เรื่อยมานะแต่ว่า
หลายปีเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มันทนได้
อ๋อทนได้
ค่ะ แต่ตอนหลังนี่มันแย่ไงมันจะเดินไม่ไหวอ่ะ ปวดแล้วมันขามันจะไม่ก้าวอ่ะว่างั้นเถอะนะพอเสร็จแล้วป้าลองกินตัวนี้ดู
ค่ะ แล้วทานไปกี่กล่องคะถึงเห็นผลชัดเจน
ป้ากิน2 กล่องนะ
เห็นไหมคะ2 กล่องนะคะ เห็นผลชัดเจนอาการที่เคยปวดนี่คือ
ค่ะ
หายปวดแล้ว
ค่ะ
อาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้เดินเหินปกติ
ค่ะ ค่ะ ไป ตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
คุณป้าก็ประทับใจมากๆเลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก100 คะแนนตอนนี้ให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
ก็ตอนกำลังกินก็ให้ทั้ง100เลย
โอ้ให้ทั้ง100เลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกปวดไขข้อนะคะ ปวดเอวแล้วก็ปวดขานะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะสามารถช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับอาการของท่านได้นะคะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะ ก็ติดต่อเบอร์ข้างล่างดีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
อ๋อ ปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็ปวดแล้วก็เส้นปวดในเส้นเป็นเส้นเนี่ยปวดเข่า
ค่ะ
เดินตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เดินไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็เคยไปหาหมอ
ค่ะ
หมอหลังนะ
ค่ะ
กินยามาแต่ก็ยังไม่หาย
อ๋อ
แล้วเคยไปหาหมอนวดนี่นั่นก็ไม่หาย
ค่ะ
ดี
ค่ะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
พอดีหลานสาวมา
อ๋อหลานสาวให้มาทานใช่ไหมคะเนี่ยคะคุณป้าก็ทานจริงนะคะ ตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
2 กล่องค่ะเหลือเนี่ยครึ่งแผงเนี่ยนะคะแต่ก็
อ๋อ ค่ะ
คือว่าดีขึ้นก็เลยไม่ได้ทาน ยิ่ง
อ๋อค่ะ
ดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้อง
แล้ว หลังจากทานแล้วอะค่ะ มีอาการยังไงบ้างคะ
หลังจากทานแล้วไม่ปวดเลยค่ะ
จ้ะการดีขึ้นยังไงบ้างคะ อ๋อไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ค่ะเดินได้ตัวตรงแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อแต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกทีจะ ค่ะค่ะช่วยพยุงเข่า ค่ะตอนนี้
ค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ปวด ใช่ใช่ใช่เดินเนี้ยแป๊บแป๊บเลยอะ
อืมค่ะ
ข้อเข่าเนี่ย
ค่ะ แต่หลังจากทานแล้วไปประมาณกี่กล่องคะที่ว่าอาการเสียวนะหายไป
อืม ค่ะ สองกล่องค่ะ
อ๋อ2 กล่องนะคะ
สองกล่องค่ะ
ค่ะ2กล่องก็ตอนนี้ประทับใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดีเยี่ยมเลยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่า ดีเยี่ยมเลยให้ไงคะลูกค้าค่ะ
ค่ะค่ะดี
ก็คุณป้าท่านนี้นะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ของผู้ที่มีปัญหากระดูกไขข้อเสื่อมนะคะ คุณป้าตัวจริงเสียงจริงยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อกระดูกเสื่อมปวดหัวเข่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปวดเอวก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เลือกผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนเพื่อไปฟื้นฟูได้นะคะ นี่ก็เป็น สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมกระดูกเสื่อมนะคะ ก็ติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ